สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟ้าหัวเกิน
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาดูขนม
มารีวิวของยักษ์ครับ
ของยักษ์ขนมครับ
ขนมอันนี้ได้มาจากไหนครับ
คุณตาครับ
คุณตาครับไปหาดใหญ่
อันนี้อันนี้เราจะมาขิง
คุณตาเบงเบงอะ
ชิ้นแรก
นี่
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นนิวเทลล่าครับ
อะไรอ่ะลูก
ไม่รู้
มันเป็นเหมือน
วอฟเฟิลนิวเทลล่า
ฟังก็ผิดค่ะ
วอฟเฟิล
มันเป็นวัฟเฟิลใช่ไหมครับ อ๋อโอเค อันนี้ในเซเว่นก็จะมีขายแต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อนี้ใช่ไหมลูก
มันจะเป็นแบบอันเล็ก
อืมแกะมาให้เพื่อนๆดูไหมชิ้นหนึ่ง
ของเซเว่นมันจะเป็นประมาณนี้
อ่ะแกะมาให้เพื่อนๆดูชิ้นหนึ่ง มันเป็นซิปล็อก
แกยังง่าย
ทีนี้
เหนียว
เนี่ยอ่ะมา
นี่ค่ะ นี่
อ่ะไปหยิบออกมา อ๋อ มันเป็นชิ้นอย่างนี้ป้าคิดว่าเป็นซอง เอาให้กล้องดูหน่อย นั่งลง ต้องนั่งลงมองไม่เห็นหัวเลย โอเค
ๆอืม
เป็นไงรสชาติบอกความรู้สึกกับรสชาติมาหน่อย
อร่อย
อร่อยคือรสชาติเป็นไงเปรี้ยวใช่ไหม
อืมไม่เปรี้ยว
<laughs> เอาเอาอย่าเพิ่งกินกินแค่ชิ้นเดียวพอเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวอิ่ม
เป็นเหมือน เป็นเหมือนข้าวโพดธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่ข้างในมันไม่ใช่ช็อกโกแลตธรรมดาเป็นนิวเทลล่า
เอ่อ เรื่องเรื่องแบบแบบแบบจากเนี้ย
นูเทลล่าใช่ไหม นี่อ่านให้ดูในซอง นี่นะครับกล้องทุกคนดูนะครับ นี่ในซองมีเยอะประมาณเท่านี้
เอาของเสร็จดิ
ไม่เป็นไรถ่ายอันเดียวได้ โอเค
อยากกินอีกชิ้นหนึ่ง
อากินอีกชิ้นหนึ่งอร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อย
แมนเอาโชว์กล้องหน่อยกล้องอยู่ตรงนี้ ห้ามยืนนะไม่งั้นหัวเลย อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
มัน
อันนี้เหมือนจะเคยเห็นในเซเว่น เหมือนจะเคยกินด้วยคล้ายๆลูกฮิปโปอ่ะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่แต่มันเป็นคนละคนละยี่ห้อกัน
เอาแกะชิมไป
ปกติมันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม โอเคยังไง
โอ้โห
อันนี้โอ้ยังเยอะ
เอาดูโชว์กล้องหน่อยกล้องอยู่ตรงนี้
ยังเยอะนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ยังเยอะ
กล้องอยู่ตรงนี้โชว์กล้อง โชว์กล้องโชว์กล้อง
นี่ยังเยอะ
โชว์กล้อง
สามสี่ห้า
เดี๋ยว
หกชิ้น
โชว์
มีหกชิ้นครับ
นี่นะครับเป็นยี่ห้อนี้
กินเลยนะ
อ่าลองชิมดู
มันเป็นหกชิ้นมันไม่ใช่หกชิ้น
อุ้ย
อ่ะกรรไกรอ่ะ
เนี่ย อืม
เดี๋ยวว่าจะแอบล่อลวง
อืม
ล่อลวงอะไร
ล่อลวงจะแอบกินให้หมดเลย
ระวังนิ้วนะลูก
ดูไส้
โอเคดูไส้
ไหน
อ่ะท้องฟ้ารีวิวไส้ให้ดูหน่อย
อร่อยมากเป็นนิวเทลล่า
อืมอันนี้เอามาใกล้ๆปลาส่องให้ใกล้ๆนี่นะครับทุกคนมันเป็นไส้ มา
ไม่ต้องรีวิวจากของฟ้า
เอาก็ป๊าป๊าหยิบของท้องฟ้าถึงที่เขาเบสยื่นไปถึงไง อ่า
อืม
รสชาติเป็นไงอันนี้ เทียบกับอันเมื่อกี้อันไหนอร่อยกว่า
นั่นแหละ
เขาแบบว่าอร่อยไหม
อันนี้อันนี้อร่อย
อ่าต่างคนต่างความชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม
ชอบ
ไหนป๊าชิมหน่อย
พอเราเข้าไปมันรู้สึกไม่อร่อย
อืมอร่อยอ่ะ
อันเนี้ย พอบางครั้งมัน รอพอใกล้ๆแล้วมันจะรู้สึกอร่อยขึ้นมา
รอ
ให้มันไส้ทะลักเลย
อืม
อืม
อืมโอเค อืม สรุปอร่อยไหมเนี่ย นะ เอาโชว์กล้องหน่อยเร็ว
นี่เป็นโอริโอ
ต้องนั่งตูดลงหัวเลย อืม
เป็นโอริโอเป็นคอฟเฟิลโอริโอ
นี่ มันคือเป็นวัฟเฟิลโอริโอเคลือบช็อกโกแลตด้วยนะ
ในเซเว่นไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อืม อืมอันนี้ไม่ได้ของไทยอันนี้ของเกาหลี
อือหือ
อันนี้ภาษาเกาหลีเลยแต่ปาน่าซื้อในสนามบินมา เอาแกะโชว์
นี่ นี่ไงมันเป็นแท่งๆอย่างนี้เลย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
มันจะกี่ชิ้นเนี่ย
อย่างเยอะ
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> มีสี่อันฮะ
มีสี่อันมีสี่อัน
กล่องหนึ่งมีสี่อัน
นี่
เอามีห้าอัน อันนี้ไงเขาเขียนอยู่ว่ากล่องหนึ่งมีห้าอัน นี่นี่นะครับกล่องหนึ่งมีห้าอันโอเคอ่ะแกะที่มันหนึ่ง
โอ้ ใช่ใช่เลยโอริโอเลย
เอ้ยเอารีวิวกล้องก่อนหยิบมาแล้วก็เอามือบังด้านหลังเนี้ย นี่นะครับ
อืมเหมือนโอริโอเลยอ่ะ
ไม่โอริโอเลยอ่ะ
ก็ต้องเหมือนอีกก็มันยี่ห้อโอริโออ่ะถ้าเหมือน
แค่ข้างในอร่อยมาก
หวานกว่าเดิมไหม
ไม่
อืม
พอดี
เอาดี
อร่อย
อร่อยมาก
นี่อันนี้ให้กี่คะแนนอันนี้อันนี้ควรไปซื้อกินไหม
อร่อยมาก
ควรไหมควรไหมโอเค อ๋ออันนี้ซื้อที่ตลาดกิมหยงหาดใหญ่นะครับใครจะไปจัดก็ตามไปได้อ้าวไปชิม
ต่อไปเนี้ย อยากกินอยากลองเลย
มันคือพีระมิดที่อันอันนี้ในเซเว่นมีแต่มันจะเป็นอันเล็กๆเลย
แล้วมันคือเป็นรูปอะไรเนี่ยเนี่ย
เป็นเหมือนกันแต่
เป็นรูปอะไร
เป็นภูเขาเหมือนกันมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม
ภูเขานี้มันชื่อ Toblerone นะ
อืม
อยู่ที่น่าจะอยู่ที่เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไหม Toblerone of Switzerland นี่เห็นไหมลูก
จะรีบแล้วนะ
มันจะมีไซส์เล็กที่อยู่ที่เซเว่น
อือฮึ
อันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่น่าจะไม่แยกแพ็คน่าจะเป็นแบบแท่งยาวๆแล้วก็เปิดออกมากินได้เลย
อืมเดี๋ยวมันลุ้นกันเดี๋ยวรอน้องก่อน ก็เบสรีวิวคนเดียวไปก่อนก็ได้ระหว่างที่น้องกำลังมา
ที่เซเว่นมันมีขายนะ
อือฮึแต่ว่าที่เซเว่นกับที่ รู้ไหมว่าช็อกโกแลตยี่ห้อเดียวกันแต่คนละที่จะคนละรสชาติกัน ใช่เพราะว่ามันอาจจะละลายหรือความแข็งของมันไม่เท่ากัน
ปกติถ้าถ้านานขนาดนี้ไออันเล็กๆที่เป็นเซเว่นละลายไปหมดแล้วนะ อันนี้มันน่าจะยังไม่ละลายเลย
อืม โอเคกลับมาแล้ว เอาคุยกับกล้องหน่อยเมื่อกี้ทำอะไรกันมา
เปลี่ยนนะ
สีชมพูแต่แหววอันนี้คือ Toblerone ที่ที่เซเว่นก็มีแกะเลยแกะเลยนี่
แกะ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 เลยนะ
แต่ที่แต่แต่เนี้ยมันจะมันจะเป็นแบบแท่งใหญ่ๆมันจะไม่สองมันจะเป็นแท่งแท่งบิ๊กแต่แต่ธรรมดามันจะเป็นแท่งเล็กมาก
มันมีรอยปั๊ม ใช่ อ้าว
อันนี้ไง
โอ้
เนี่ย
นี่โอ้โห
ชิมทุกอย่างเลย
ชิมให้หมดเลยโอ้ยเกือบตก
โอ้โห เนี่ย
บอกแล้ว
ก็เขาเป็นคนสั่งไปอ่ะ
เราก็ไปสั่งยี่ห้อนี้เหรอ
ไม่รู้ ใช่
แล้วรู้ไหมว่ามันใส่น้ำผึ้งด้วยนะถ้าลุงจำไม่ผิด
ใช่แต่
ใช่มัน with with honey
ใช่แต่ที่เซเว่นมันไม่ใส่นะ
โอ้
ใส่ใส่แต่ว่าน้ำผึ้งมันจะเป็นแบบ
ว้าว ยังใหญ่
บอกบอกแล้วไงมันจะ size big กว่าปกติ
แบบมัน
แกะ
มันไม่ใช่ถั่ว
แกะทีละอันก่อนได้ไหมเดี๋ยวชิม
ได้ได้แก่ทีไรมอคคาเบตยังไม่กิน
มันจะมีถั่วด้วยนะ
ขอชิมหน่อยได้ไหม
เออได้แบ่งกันกินได้แบ่งกันครับเออแบ่งกันกินลูก
ไม่ได้
อืม
มันจะมีถั่วด้วยนะต้องกัดบนๆอ่ะ
เป็นอัลมอนด์อัลมอนด์ก็คล้ายๆถั่วเลย
อร่อย
แล้วก็มันถ้ามันจะมีไอที่ติดติดฟันอ่ะนั่นคือน้ำผึ้ง
เฮ้ยมันรสชาติไม่เหมือนกับที่เซเว่นเลยนะ
อืมบอกแล้ว
เออ อร่อยกว่า
ของนอกจะ
มันอร่อยกว่าที่เซเว่นอ่ะ
รสชาติจะอร่อยกว่านึงนิดนึงเพราะเมืองนอกเขาไม่ไม่ร้อนเท่าเมืองไทย
เซเว่นมันหวานมากเลยอะ
อืม
ที่เซเว่นอะ
แต่ก็คล้ายๆกัน
อืม นี่ไอ้ของ อันที่เป็นเลรสเห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ
วู
มันเป็นเห็ดอะไรไม่รู้อะครับ
้
เห็ดอะไรหรอ อ่ะ
เห็ด ไอ้ black truffle
อะ
อืม
เหรอ
แกะอันเดียวพอกินด้วยกัน
อืมแกะของป้า
อืม
แกะยังเยอะป้าแกะตั้งเยอะ
เดี๋ยว
อืม
เอ๊ะ
มันเป็นเห็ดที่มีราคาแพงแล้วก็เป็นเห็ดที่มีกลิ่นที่พิเศษ
หอม ต้อง
ให้มันเหมือนเลยทำมา
<laughs> ยังไม่กินเลย
ไม่เหมือนเลย
กิน
เออแต่กลิ่นเหมือนเลยธรรมดา
อร่อย
อืม
อร่อย
เอาเข้าปากปุ๊บกลิ่นมันพุ่งเข้าจมูกเลยลองดู
จริงมันกลิ่นมันขึ้นจมูกเลย
กินน้ำก่อน กินน้ำเคลียร์เคลียร์ปากกัน
กลิ่นมันขึ้นขึ้นจมูกเลยอะค่ะ
แต่ไม่รู้ท้าฟ้าชอบหรือเปล่านะเพราะกลิ่นมันแรงเกิน
อืม
นี่ใช้ตรงนี้
ไม่แต่อันนี้อร่อยมาก
เฮ้ย
เป็นไง
อ้าวนะ
อืม
อันนี้ไม่มีในไทย ลุงก็เพิ่งเพิ่งเคยกินรสชาติแบบนี้ ปกติทัฟเฟิลที่ไทยมันจะเหมือน เหมือนเห็ดไอเนี้ยเห็ดอะไรวะ เห็ดเห็ดแบบหนึ่งไงลุงจำชื่อไม่ได้
ใช่
แตกง่ายมาก
อันนี้เป็นไงให้กี่คะแนน
สิบ
สิบห้าคะแนน
เต็ม
โอ้ให้สิบห้า <laughs> โอเค
อร่อย
เอา
ติดใจ
ไหนลองกินแล้วรสชาติเป็นไงพุ่งไหม ระเบิดในจมูกเลยใช่ไหม
อืมอืม
อืมอ่ามาดูชิ้นถัดไปกันครับว่ามันจะคืออะไรเอ่ยอันนี้อันนี้อันไหน
ทำไมอันอันนี้อัน
เอาพูดกับกล้องเองชิ้นถัดไปมาดูกันครับ
แทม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 
เอ็นโวเลโลยักษ์
แทมแทมแท
ลูกหนึ่งแพงมากเลยนะครับลูกนี้แพงมากเลยนะครับ
มแหวก
ลูกละสามร้อย
แต่จริงรู้สึกเป็นไม่หมื่น
ลูกเป็นหมื่นเนี่ย
ที่ไทยที่ไทยมันไม่มีขายเลยนะครับ อันนี้คือโฟเรโรยักษ์
นะขอ อันนี้มันดูเล็กแต่ถ้าเอามาใกล้ๆโอ้โห ไหนเทียบกับหน้าป้า <laughs> ปิดหน้าแล้วป้าเลย
นี่เหมือนโฟเรโรอันเล็กหลายๆอันเอามาต่อกันหลายๆอันนะครับ
อืม โอเคแล้วหรือหรือจะรีวิวอันนี้ก่อน
อันนี้ตัว
โอเคไป
แวกแวก
ไปป้าแกะ แกะ
แกะของฟ้า
นี่นี่ จ้า
นี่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 มันต้องแกะตรงนี้
วัด นี่นี่นี่
นี่ครับ
เอาให้น้องแกะให้น้องแกะรีวิวของน้องให้น้องแกะ ให้น้องแกะ
กลิ่นหอม
ไหนดมก่อนเออลองลองดมก่อนแล้วบอกท่านผู้ชม
เฮ้ยมีกลิ่นมันมีกลิ่นนะ
อ่ะแล้วพอจะกิน
กินยังไงอ่ะลูก
แบบแบบแบบช็อกโกแลตอะ
ไหน
หอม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 ลองดมดู
ขอดมหน่อย
ลบเดิม
เฮ้ยมันไม่ได้เหมือนเฟเรโร่
ใช่มันไม่เหมือนฟอเรโร
ก็มันจะเป็นลูกๆเยอะๆ
เดี๋ยวป้าไปเอาจานมาให้แล้วป้าแกะไปก่อนนะ
ไม่แต่ไม่แต่ถ้ากัดเข้าไปมันเยอะมากเลยนะ
แกะให้หน่อยได้ปะ
ได้
โอ้ยว้าว
นี่
ว้าว
อย่าเพิ่งจับ
ว้าว
เอาใส่จาน
ว้าวว้าว
เฮ้ยไป
เอาโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
แทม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 
นี่
แทมแทม
อุ้ยตกตกเร็วเร็วเร็ว
อุ้ย บอก
เร็ว
กินได้ไหมเลย
ของของป้า
เนี่ย
ต้อง
เอา
ระวังจับไปดีป้าอย่าจับนะสกปรก
นี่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 
รอรอดูไส้ข้างในว่ามันจะเป็นยังไง
เอาไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเอาเอาเข้ามาใกล้ๆกล้องก่อน
อ่ะแล้วมันจะกินยังไงอ่ะ
นี่นะครับ
ก็ต้องมีดผ่าดิผ่าแล้วแบ่งคนละครึ่ง
เดี๋ยว อันนี้มีดผ่า
เออมีดผ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หรือหรือเคาะได้ไหม
อย่าเพิ่ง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 
อย่า แบ่งลูกแบ่งลูก
อ๋อได้ได้
เอาวางนี้
กินไม่หมดเราลูกสามร้อย
อย่าเคาะนะเดี๋ยวมันมันแตก
หอมหอม
มาก่อน พอเลย
หอมหอมไปดิ
เอาไปล้างมือแล้วใช่ไหม
เคาะให้ พอ
อ่ะให้ฟ้าแล้วเคาะเองไหมเพราะนี่ของฟ้าอ่ะให้น้องเคาะเองนะลูกเพราะของเขาเบสมีอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาเบสได้เคาะอีกทีนึง
เคาะแฟเคาะแตกสิ โอ๊ยมันบุ๋มเลย
กินคนเดียวกินไม่หมดหรอกมันลูกใหญ่
เดี๋ยวแบ่งกันกินเอาเร็วไหม
เอามาละ
โอ้
นี่อุ้ยเอ้า
เอา
เออ
ไส้หายไปไหน
ก็มันอย่างนี้แหละสามร้อยอ่ะ
โอ้เขาเบสยังไวหยิบปุ๊บเข้าปากเลย
อร่อย อร่อย
อร่อยไหมลูก
เหมือนอะไรอ่ะไม่เหมือนเฟอร์เรโร่เนาะ เป็น dark chocolate
ได้เป็นดักของ
เออนั่นแหละอ่าถือไว้ถือไว้ข้างล่าง
อร่อยดี
มันชิ้นใหญ่มันกินไม่หมดหรอกก็แบ่งกันกินแล้วเดี๋ยวเขาไปก็ยังก็ยังมากิน
แบ่ง
ไม่อร่อย
ดูดิ
มาฟังไม่ชอบนะมันจะเป็นขมๆ
มันเป็นซอสอ่ะ
อืม
ดาร์คช็อกเออชอบมาก
dark chocolate แล้วก็ใส่กับ อัลมอนด์
อ่ะลูกเอาป้ากล่องเลย
กินเฟรดอยดีกว่า
อ่ะกล่องกล่อง
อร่อยดี
อืม
กินเลยไหม
กินเลย
นั่งกินตรงนี้กันอ่ะมา
โอเคจบคลิปเลย เอาตอนนี้อาหารมาแล้วเราลาไปก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับ
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
จะรีบไปไหนครับ
จะรีบไปกินข้าว
โอเคครับปิดคลิป
นี่นี่โชว์โชว์ข้าว
อย่าลืมกดอะไรเนี่ย
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดซับ
กดไลค์หน่อยใช่ไหมคนจะได้รับรายได้ได้ใช่เนาะ
อืม
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ปิดกล้องชุบ